สวัสดีครับพี่น้อง สุผู้สุคน สวัสดีชาวโลก วันนี้หนุ่มไทยจะมากิน บัก ม่วงพี่น้องนี่ม่วงลูกใหญ่ๆ จากอิสราเอลครับเนี่ย ฮ้อนหลายพี่น้องมันเฮ็ดงานโอ้สุดยอดแฮงมันไป ขากลับเลยพากันแวะ หาบักม่วงมากิน ใกล้สิหมดแล้วล่ะพี่น้องเนี่ย ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะเนี่ยนะ หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง มามา นำกันพี่น้องมา ใส่กับแจ่วนี่ครับ แจ่วพริกผงธรรมดานี่พี่น้องนะ อู้ แก้เมื่อยฮ้อนหลายมื้อนี่ ได้การได้การ มาพี่น้องมา นำกัน มื้อนี้มีสาระดีๆ สิมาเว้าสู่ฟังนะพี่น้อง หนุ่มไทยตกเครื่องนะ กลับมา บ่แม่นนั่นได บ่ทันเที่ยวบิน สิเว้าประสบการณ์สู่ฟัง ประสบการณ์ในการเดินทางกลับมาทำงานประเทศอิสราเอล ตามจริงแล้วกลับตั้งแต่วันที่ 6 เนี่ยในใบ แต่ว่าเบิ่งผิด บ่แม่นเบิ่งผิดดอก บ่ฮู้ <laughs> บ่เคยไปไสมาไส เที่ยวบินเขาแจ้งวันที่ 6 ว่าซั่นว่า วันที่ 6 เที่ยงคืน 15 ว่าซั่นว่า แม่งเที่ยงคืน 15 ของวันที่ 6 มันก็ต้องเบิดมื้อวันที่ 6 ก่อนบ่ ดอกค่อยเที่ยงคืน เข้าใจผิดบักอย่างใหญ่แล้วพี่น้อง ตกเครื่อง บ่ทันเครื่อง เครื่องออกไปก่อน ผู้ใด บินคือผมเนี่ยครับ ระวังระวังนะครับ มันผิดพลาดเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ เที่ยงคืน 15 เพิ่นว่า เที่ยงคืนของวันที่ 6 0015 เพิ่นว่า ผมก็เข้าใจว่า แหมมันต้องเบิดมื้อก่อนแล้ว จองตั๋วเครื่องบินอุดรไปกรุงเทพฯ วันที่ 6 ยามมื้อแลงเนาะ เกือบได้ลงไป <laughs> แค่แน่ล่ามโทรมาก่อน อันว่าคุณอยู่ไสแล้วว่าซั่นว่า ตั้งแต่ วันที่ 6 ยามประมาณ 10 โมง เวลามันก็จะห่างกันเนาะพี่น้อง ประมาณ 4 ชั่วโมงบ่ช่วงนั้นหน้าร้อน เกือบลงไปกรุงเทพฯมา บาดนี้ได้คุยกับล่ามมา ผมบ่ทันเครื่องแล้วครับว่า มีวิธีแก้ไขจั่งใดซั่น เดี๋ยวอธิบายสู่ฟังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 6 เที่ยงคืนนะ เที่ยงคืน 15 0015 นะ จริงๆ แล้วเราต้องไปเช็คอินตั้งแต่วันที่ 5 นะครับ วันที่ 5 วันที่ 5 เราเดินทางวันที่ 5 เลยครับ พอสิ้นสุดวันที่ 5 20:00 นี่ก็จะเป็นวันที่ 6 ไปเลย ก็คือเที่ยงคืนวันที่ 6 ครับ คือหลังจากวันที่ 5 เป็นเที่ยงคืนวันที่ 6 เพิ่งเข้ามาเข้าใจตอนนี้นะครับ ผมคนบ่เคยไปไสนะครับ ก็คนโง่ล่ะ เอาง่ายๆ <laughs> มาขายความโง่สู่พี่น้องฟัง จริงๆ แล้วมันก็บ่มีแต่ผมนะครับ เป็นเหตุการณ์แนวนี้ เพื่อนหลายๆ ฟาร์มก็ประมาณนี้คือกันครับ มีคนเคยตกเครื่องบ่ทันเที่ยวบินแนวนี้นะครับ ปัญหานี้ก็เลยแจ้งล่าม ล่ามก็เลยเปลี่ยนเที่ยวบินให้ โทรหานายจ้าง นายจ้างว่า เปลี่ยนเที่ยวบินให้มันแหน่ มันว่า แต่ว่าเสียค่าปรับ นายจ้างต้องออก ว่าซั่น ค่าปรับ ได้ยินล่ามว่า 150 US นะครับ เงินเช็คประเภท เงินประเทศอิสราเอลก็ประมาณ 500 เช็คนะครับ เงินไทยก็ประมาณ 5,000 กว่า ตกเครื่อง ก็บ่เป็นหยัง ก็เลยมาก็ นายจ้างก็ บัดนี้ก็มาฮอดสนามบินก็มาเช็คอินเช็คหยังก็โอเค เดินทางผ่านจอร์แดนบ่ยาก ไปเบิ่งคลิปซุมผมเฮ็ดไว้ มีการเดินทางอยู่ครับ เช็คตารางการบินดีๆ ช่องไหนเป็นช่องใดเบิ่งนะครับ รวมแล้วค่าแท็กซี่ ล่ามว่าค่าแท็กซี่อีกประมาณ 750 ว่าซั่น มีคนเดินทางผู้เดียวว่าซั่นว่า ป๊าด แพง จริงๆ แล้วมันก็ไกลเนาะพี่น้องเนาะ จากเทลอาวีฟมาอิหร่านนะครับ นั่งรถประมาณเกือบ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็บ่ได้เสียดอก นายจ้างไปฮับ <laughs> นายจ้างมากับหมู่ ใครแน่เป็นยังบุญ บ่ได้เสียค่าแท็กซี่จังว่า บ่ได้โอนเงินมาให้แม่บ้าน ให้เด็กน้อยไปโรงเรียนนะครับ มาเว้าสู่พี่น้องฟัง มันผิดพลาดไปแล้วเฮ็ดจั่งใดได้ แชร์ประสบการณ์เจ้าของนี่นะให้ผู้อื่นฟัง เพิ่นเขามาติดตามเฮาก็อยากฮู้ประมาณเรื่องราวของเจ้าของของเฮานี่แหละ ยังมีม่วง ม่วงยังมีกินอยู่ นั่นล่ะ อยู่ฟาร์มเจ้าของเฮ็ดบักม่วง เฮ็ดอินทผลัม มะเขือเทศ บักโม เมลอนกันนะ เทื่อเราก็ แล้วแต่ปีเราสิเฮ็ดบ่เฮ็ด ปีนี้บ่เฮ็ดหน้าแล้งเราว่า มาฮอดหมู่ก็เตรียมพื้นที่ไว้เด้อ เตรียมจะถ่าจะปลูก ช่วงนี้ก็เป็นหน้างานกำลังไล่ขึ้นพลาสติกนะครับเนาะ หลายๆ ฟาร์ม ซุมบักพริกเขาเจ้าเริ่มปลูกแล้ว บักพริกบักโมก็มีลงปลูกแล้วครับ นะ ฝากไว้ เบิ่งตารางการบินดีๆ มันผิดพลาดคือผมนะ ผู้ใดไปพัก ผู้ใดไปพักเหรอ เช็คดีๆ ร้านมันบ่ได้โทรบอกผมเนาะ มันวันโทรหามันบ่ โทรอยู่ไส โทรก็รับตั๊ว โทรแนวมื้อวันที่ 6 แล้ว วันที่ 6 10 โมงแล้ว เครื่องไปตั้งแต่แลงวันที่ 5 แล้ว <laughs> ผิดพลาดบักอย่างใหญ่หลวง บ่เป็นหยัง ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะครับเนาะ สำหรับ FC หนุ่มไทยก็อย่าผิดพลาดคือหนุ่มไทยนะครับเด้อ เอาให้ชัวร์ บ่ฮู้ถามอย่างเดียว เบิ่งสายการบินอย่างเดียว ตอนมาเช็คอินมันสิยากจักหน่อย เพิ่มเติมนะครับนะ สำหรับแจ้งงานที่กลับไปพักประเทศไทยนะครับ ว่าเอาพาสปอร์ตไปยื่นตรงอัน ด่านตรวจค้นหางานบ่ อยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิอะ หลังยักษ์ใหญ่อะครับ หนุ่มไทยบ่ได้ปั๊มเนาะ เมือเลยมื้อนั้น บ่รู้จักเด้ เมือบัดนี้ก็ไปกรมแรงงาน ประมาณเมือเซามีแฮง 2-3 มื้อไปกรมแรงงาน เขาบอกว่า ขออภัยครับ เขาบอกว่า ก่อนเดินทางกลับ 15 วันค่อยมายื่นเรื่องนะคะ เพิ่นว่า โอ้ ติ ครับผม จะดอก ก็เลยกลับมา ก่อนเดินทางกลับ 15 มื้อค่อยไปยื่นเรื่อง ยื่นเรื่องกรมแรงงานก็สิได้เอกสารมา ให้เอกสารมา บัดหามื้อเฮาเดินทางก็เอามายื่นอยู่ด่านตรวจค้นหางานนะครับ สำนักงานกรมแรงงานอยู่ในสนามบินสุวรรณภูมิ หลังยักษ์ใหญ่ เพิ่นก็สิปั๊มพาสปอร์ตให้ แล้วค่อยไปเช็คอินนะครับเนาะ ตามสายการบินที่เฮาได้มา หั่นล่ะพี่น้อง บ่ยาก ผู้ใดเบิ่งคลิปหนุ่มไทยแล้วไปมาสบายบัดนี้ บ่มีปัญหา หนุ่มไทยไปมีเบิดประสบการณ์บัดนี้ ประสบการณ์ตกเครื่องก็มี <laughs> มาตรฐาน <laughs> มาตรฐาน อันนี้ก็เฮ็ดงานนี่ล่ะพี่น้อง มาฮอดเฮ็ดงานเดี๋ยวฮ้อนไปนะ 40 อัพนะ เคยเฮ็ดงาน ก็นี่ก็ 8 ชั่วโมง เข้างานตี 5 ครึ่ง ตี 5 15 ออกบ้าน พักเบรกกินข้าว 8 โมงถึง 8 โมงครึ่ง แล้วก็เข้าบ้านก็บ่ายโมง 15 ก็แช่มนะพี่น้อง <laughs> ฮ้อนเหรอ ฮ้อนเยอะ ก็จะลงวังกันเนาะ เขาเว้าเรื่องตกเครื่องสู่ฟังนั่นแหละ มาขายความโง่เจ้าของสู่พี่น้องฟัง แต่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆ คนเนาะ ความบ่ฮู้เนาะพี่น้อง ได้จั่งใดล่ะ เฮาบ่เคยไปไส บ่เคยเดินทางทางไหนเนาะ ยามก็บ่ได้สนใจเฮาว่าปานใดนะครับ มีแต่สิเอานำเฮา ค่าแท็กซอกแท็กซี่ก็สิเอาบักหลาย เฮาบ่ได้ขี่แท็กซี่มานำเพิ่นก็ทักมาบอกเฮาว่า คุณต้องจ่ายค่าแท็กซี่ด้วยนะ เพิ่นว่า โอ้ย คุณคุยกับนายจ้างเลยครับ นายจ้างมารับผม นายจ้างบอกว่าไม่ต้องจ่าย ถ้าจะหักก็คุยกับนายจ้าง แล้วก็เอาที่นายจ้างเลย จะหักผมก็หัก ว่าแนวนี้แล้ว เลยจั่งใดอ่ะ มันผิดพลาดแล้วเด้อ เพิ่นมารับเนาะ เฮาบ่ได้ขี่นำเพิ่นนะ มางานนายจ้างเพิ่นให้มานำหมู่เพิ่น บ่ได้เสียเงินเนาะ ไปส่งปากทาง ปากทางอีด่าน นายจ้างก็ไปรับมา มันก็เลยไทยเพิ่นว่า ว่า สวัสดีครับ แปะซะ พามแปะซะผมอยู่น่ะ อีด่าน วิเศษเด้อ เพิ่นว่า อิหยังเนาะ วิเศษเด้อ เซเด้อก็เซเด้อ สบายดีว่าซั่นนะ <laughs> เว้าบ่เป็นเนาะ มันเว้าบ่เป็นเด้ ศึกษากับพวกงูปลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ เอาสู่ฟัง เรื่องม่วง ไปงานมื้อที่สองล่ะ มื้อม่วงมาอยู่กิน โอ้ กินหลายเติบเลยเนี่ย ยังทันกินข้าวเที่ยงอยู่ มันจะเลิกงานพี่น้อง เอา เรื่อง การเดินทางแล้วก็เรื่อง ตารางการบินนะครับเนาะแล้วก็เรื่อง ไปยื่นเรื่องที่กรมแรงงานก่อนเดินทางกลับนะครับก็ประมาณนี้ครับ ผมบอกสู่ฟังก็มีรายละเอียดอยู่ประมาณนี้ สำหรับFC ภาคเหนือนั่งเทือเพิ่นอาจจะบ่ฟังหนุ่มไทยบ่เข้าใจก็จังได๋ก็ทักเข้ามาแชทเข้ามาเดี๋ยวให้ข้อมูลได้นะครับ เกี่ยวกับการเดินทางเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อกินหลายได้บ่ม่วงนี่ มันสิบ่ไหวแล้วนี่ไปหากินข้าวซะก่อนมื้อนี้ <laughs> มันบ่สมมันบ่สม สามรสมะม่วงสามรสเนี่ย พันธุ์หยังนี่ผมก็บ่รู้จักแต่ว่าอยู่นี่เขาปลูกหลาย ให้จ้างก็ปลูก20ไร่ เก็บแล้วส่วนหนึ่ง เหลืออีกส่วนหนึ่งกำลังปลูกได้2 ปีแล้วหนุ่มไทยมาพอดีปลูก มันก็จะลงไปเรื่อยๆสู่เบิ่งนะพี่น้องนะผู้ใดติดตามก็จะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับงานอิสราเอล หมองหนุ่มไทยก็บ่ได้หลายดอกได้170หนึ่งโอ้บ่ดีคือเก่าดอกแต่ว่ามันก็พอดีแห้งเจ้าของนะ บ่ แบบเฮ็ดเบิดมื้อโอ้บ่ไหว แต่เครื่องมือนี่ก็สิตายแล้วพี่น้องนี่เอาซ้ำนี่ก็พอแล้วนะ เออหม้องอื่นคือเพิ่นได้เงินเดือนเป็นแสนเนี่ยผมว่าร่างกายผมคือสิบ่ไหวครับ ถ้าขึ้นหลังคายังเที่ยวลงเที่ยวขึ้นอยู่ มันร้อนเนาะเฮ็ดจั่งใดน่ะลงมากินน้ำแล้ว <laughs> เอาสู่ฟัง เอาซ้ำนี่แหละ พอแม่กินน้ำมันกินหลายดอกม่วงก็ได้ เรื่องราวก็เว้าสู่ฟังจบไปแล้ว สวัสดีครับ